อาการน้ำขาดคืออะไรอ่ะใช้ไป ประมาณ1 ชั่วโมง รู้สึกน้ำแผ่วลงเบาลงเบาลงแล้วก็บางทีมีอากาศเข้าดังฟอดขึ้นมาแล้วน้ำหยุดหายไป แล้วก็ปิดทิ้งไว้ อาจจะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือวันหนึ่งก็มีน้ำทำได้ปกติ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นน้ำก็หายไปกรณีเขาเรียกว่าน้ำขาด ถ้าน้ำขาดอย่างนั้นอ่ะมันมีการแก้ได้2 วิธี วิธีที่1ถ้า ครับวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยครับอ๋อพี่สายยานเป็นเจ้าของบ่อเนาะบ่อนี้ใช้มานานแค่ไหนพี่
ก็
เกือบ10 ปี
นะครับ
เหรอ
ครับน่าจะได้
มากกว่า5 ปีแหละ
มากกว่า
มากกว่า5 ปีแน่ๆเนาะ
ครับ
แล้วใช้ปั๊มตัวนี้มาตลอดเป็นปั๊มไฟฟ้าขนาด1 แรงเนาะ
ครับ
ใช้มาตลอดเลย1 แรงนี่ทำไมจะมาเปลี่ยนปั๊มล่ะ
อยากจะประหยัดไฟเขามั่งอะ
อ๋อต้องการประหยัดไฟเพราะตัวเดิมเนี่ยที่ใช้อยู่มันก็มีค่าใช้จ่ายรายวันเนาะ
<laughs> ครับ
เดือนหนึ่งเสียค่าไฟเท่าไหร่พี่
7,000 6,000
6,000 6-7,000เหรอ
ครับ
บ้าเยอะเหมือนกัน <laughs> โอ้6-7,000ไม่6-7,000นี่คือค่า submerse สูบน้ำอย่างเดียวเหรอหรือทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย ใช้ที่บ้านเยอะไปหรือเปล่า
ที่บ้านก็ไม่มีอะไรมีโทรทัศน์หลังแล้วก็ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าแค่นั้น
อ๋อก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่กี่อย่างเนาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าค่าใช้จ่ายน่าจะมาหนักอยู่ตรงที่ปั๊มสูบน้ำถูกไหม
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า จะเปลี่ยนปั๊มมาใช้โซล่าเซลล์
ครับ
เนาะใช้โซล่าเซลล์ วันนี้ก็เลยใช้ทีมงานของโซล่าเซลล์บูมบูมเนี่ยมาให้บริการเนาะเปลี่ยนปั๊มเราเลือกใช้ปั๊ม Jodai 2ระบบ AC/DC 1,100 วัตต์นะครับขณะนี้ทีมงานอยู่ระหว่างการที่เอาเสาปั๊มเก่าขึ้นเนาะ
กี่เมตร
มาถึงก็ลุยแล้วครับนะฮะ ใช้เครื่องทุ่นแรงในการดึงปั๊มขึ้น
ลง 75เลยเหรอ
ท่อที่ลงไปนี่เป็นท่อนิ้วครึ่ง
นิ้วสองพี่
นิ้วสองเหรอน่านนะนิ้วสอง ของเกือบเตรียมมาสำรองใช้ได้เป็นลายนิ้วสองเนาะไม่มีปัญหาเนาะ ยังไม่รู้กี่ท่อนนะใกล้หมดยังเนี่ย
ยังเพิ่ง9-8ท่อนนี่
โอ้น่าจะลึกกว่าที่เราคาดการณ์เนาะก็อย่างว่าลงมานานแล้วจำไม่ได้เนาะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการสาวปั๊มเก่าขึ้นอยู่นะครับ
ใช่ไหม
ครับ คือบ่อบาดาลบ่อนี้ก็สูบน้ำลงสระนะ ลงสระอยู่ทางด้านนี้ครับสระน้ำ ครับ เป็นสระน้ำลูกนี้ครับ นะเห็นปลายท่อเดิมอยู่นะครับนะฮะ และบริเวณนี้ก็จะทำการตั้งโครงนะฮะตอนนี้เอาชิ้นส่วนของเหล็กมาละนะเป็นโครงน็อกดาวน์นะสำหรับติดตั้งแผงทั้งหมด4 แผงด้วยกันนะฮะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็มาดูผลงานต่อนะครับ ครับพี่สายยานกับลูกสาวเนาะโอ้โหนั่งรอลุ้นเลยฮะตอนนี้กำลังสาวขึ้นมาแล้วพี่ใกล้ละ คาดจะเหลืออีกประมาณท่อนหรือ2ท่อนประมาณนี้อีกท่อนเดียวเหรอก็รวมๆแล้ว15ดิ
14ครับ
ทั้งหมด14ท่อนท่อเท่านิ้ว2เนี่ยขึ้นมาเห็น submerse แล้วครับ ทั้งหมด14ท่อน14ท่อนด้วยกันก็เป็นปั๊ม submerse ขนาด1แรงนะครับ ขนาด1แรง โอ้ตัวนี้ก็ไม่เร็วนะฮะใช้มา คือเกือบ10 ปีอ่ะ ก็จำไม่ได้เนาะพี่เนาะแต่5 ปีขึ้นแน่ๆ5 ปีขึ้นแน่ๆก็ถือว่าเขาใช้ได้นะใช้ได้เลยแหละเรื่องคุณภาพเพราะก่อนที่จะเอาขึ้นมานี่ก็ยังใช้งานได้อยู่ไม่ได้เสียนี่ใช้งานได้อยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการที่จะ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปก็คือติดตั้งโครงนะฮะน็อกดาวน์ขึ้นโครงเสร็จ ก็จะ ตั้งแผงติดตั้งกล่อง control แล้วมีการทดสอบปั๊มนะก่อนที่จะเอาปั๊มลงไปในบ่อนะครับ เอากล่อง control ของ Jodai AC/DC 1,100 วัตต์นะครับมาเข้าตู้แล้วครับเข้าตู้นะฮะหลังจากที่มีการประกอบโครงน็อกดาวน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ส่วนตัวปั๊มก็นะเข้าที่แล้วครับเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมที่จะมีการทดสอบก่อนที่จะหย่อนปั๊มลงบ่อบาดาลนะครับ เราต่อสาย PV ชั่วคราวครับเพื่อทำการ test ปั๊ม หมุนไหมหมุนไหม โอเคโอเค สองท่อนแรกเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับเป็นท่อนิ้วครึ่งสองท่อนแรกเพราะว่า outlet ของปั๊มเนี่ยเป็นที่2 นิ้วเราจึงเพิ่มเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เป็นท่อเพิ่มเติมอีก2ท่อนนะครับ นิ้วครึ่งแล้วก็ ท่อเก่าของลูกค้าซึ่ง กู้ขึ้นมาเนี่ยเป็นท่อนิ้ว2ทั้งหมด เฉพาะท่อนิ้ว2นี่กี่ท่อนนะ
14ครับ
14ท่อนก็รวมเป็น16ท่อนเนาะ16ท่อนก็สรุปว่าปั๊มตัวนี้จะหย่อนลงไปที่64 เมตรถูกไหม64 เมตรครับ เพราะว่าข้อมูลของลูกค้าบอกว่าตอนที่ใช้ปั๊ม AC อยู่เนี่ย จะมีช่วงฤดูแล้งน้ำแผ่วไม่ถึงกับขาดแต่แผ่วลงฮะ ดูเหมือนว่าตัวปั๊มน่าจะปิ่มๆแล้วฮะเพราะน้ำมันลดลงนะครับ ครับคุณพี่มาจากไหนอ่ะ อยู่แถวนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่เจ้าของบ่อนะแต่เป็นญาติกับพี่ๆเขาเนี่ยโอ้ตัวนี้อะไรมีผู้ชมอยู่ 3-4 ท่านนะครับ 3-4 ท่านเจ้าของบ่อทั้งนั้นนะ มาเริ่มแรกนะครับเริ่มแรก submerse ตัวนี้ยี่ห้อ Jodai เป็น2ระบบ AC/DC ขนาด 1,100 วัตต์คือแรงครึ่งนะครับ ตอนนี้เรายัง submerse ลงไปเรียบร้อยแล้วระบบเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการทดสอบนะน้ำยังไม่ไหลเลยนะครับเราจะมาดูน้ำแรกพร้อมกันนะครับ ตัวสีส้มนั่นคือ surge นะฮะคือช่วยบรรเทากรณีเกิดฟ้าผ่านะครับ แล้วก็ ตัวกลางเบเกอร์ตัวกลางนั้นคือ DC สังเกตจะง่ายๆ คือมีสาย PV สีดำดำแดงนะฮะดำน้ำตาลนะฮะ ขึ้นไปที่แผง แล้วตัวขวามือสุดก็เป็นเบเกอร์ AC คือไฟฟ้า ระบบของกล่อง control ก็คือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ผสมกันคือ ใช้โซล่าเซลล์ก็เปิดเบเกอร์ตัวกลางนะฮะ ถ้าใช้ไฟฟ้าก็เปิดเบเกอร์ตัวริมสุดขวามือนะครับ เราจะเริ่มนะทดสอบการใช้โซล่าเซลล์ก่อนนะครับ จะเบเกอร์ตัวกลางขึ้นแล้ว DC นะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่เข้าไปที่กล่องนะครับเรามาเปิดสวิตช์อีกตัวหนึ่งเขาเรียก switching อยู่ด้านนี้นะครับ บีบมาทางซ้ายนะบีบมาทางแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้มาแล้วครับ ที่หน้าจอขึ้นโวลต์แล้วครับโวลต์ สังเกตไอ้ cursor อยู่ด้านขวามือนั้นเขียนว่า DC นะฮะเขียนว่า DC นะ ตอนนี้โวลต์มาแล้วครับ แรงดันนะครับ ตอนนี้ ช่วงเวลานี้อยู่เวลาประมาณสัก บ่าย 2นะครับ ฟ้าค่อนข้างสลัวนะเมฆบังอยู่เมฆบังอยู่แดดไม่ค่อยมีนะครับแดดไม่ค่อยมีตอนนี้โวลต์เริ่มขยับมาอยู่ที่ประมาณ160โวลต์นะครับ158 160โวลต์ ครับ น้ำแรกมาแล้วครับ ดูน้ำก่อนครับ ดูน้ำก่อนไหลแล้วครับ พนักงานผสมปูนรีบล้างถังเลยครับเนี่ย กลัวไม่มีน้ำ <laughs> รีบเลยครับ ตอนนี้ฟ้าปิดอยู่นะฮะครับโวลต์ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราจะดูน้ำแรงๆต้องรอดูให้ฟ้าเปิดหน้าให้เมฆก้อนนี้ผ่านไปก่อนนะครับโวลต์ก็จะสูงขึ้น ทีนี้การใช้งานนะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะดูตอนเนี้ยมันอยู่ที่โวลต์นะขึ้นคำว่า DC ก็คือใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราจะดูแอมป์เนี่ยนะกดคำว่าสวิตช์กดปล่อยกดปล่อยนะตอนนี้ขึ้นอยู่คำว่า A ตัว A คือแอมป์นะครับ นะถ้าเราต้องการที่จะ ดูรอบ ก็กดมาอยู่ที่คำว่า RPM นะครับรอบมันอยู่ที่ 2,001 2,200 2,001 กว่าๆนะครับพอวนต่ำตอนนี้รอบก็จะต่ำตาม น้ำจะแรงไม่แรงก็อยู่ที่รอบนี่แหละครับอยู่ที่รอบเนาะ ต้องการที่จะดูอย่างอื่นก็ไล่ไปนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่โวลต์ของ DC นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีน้ำขาดเนี่ย อาการน้ำขาดคืออะไร ใช้ไป ประมาณ1 ชั่วโมงรู้สึกน้ำแผ่วลงเบาลง เบาลงแล้วก็บางทีมีอากาศเข้าดังฟอดขึ้นมาแล้วน้ำหยุดหายไป แล้วก็ปิดทิ้งไว้อาจจะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือวันหนึ่งก็มีน้ำทำได้ปกติ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นน้ำก็หายไปกรณีก็เรียกว่าน้ำขาด ถ้าน้ำขาดอย่างนั้นมันมีการแก้ได้2วิธี วิธีที่1ถ้าบ่อเรายังเจาะลึกแล้วก็เราหย่อนไปไม่ถึงมีช่องว่างอยู่เราก็หย่อนต่ออีกอาจจะ2 ท่อน3 ท่อนก็แล้วแต่ มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำขาดได้แต่สมมุติว่า บ่อเจาะไว้60แล้วก็หย่อนไป58แล้วอะไรเงี้ยทิ้งไว้ประมาณ2 เมตรเราไม่ต้องหย่อนต่อแล้วนะมันทำไม่ได้ละมันต้องทิ้งไว้ประมาณ2 เมตรเป็นอย่างน้อย วิธีแก้ทำให้ ปั๊มสามารถดูดน้ำได้ต่อเนื่องโดยที่น้ำไม่ขาด ก็คือการลดรอบของปั๊ม ลดรอบของปั๊มจากการที่ดูดเก่งๆเนี่ยดูดประมาณอย่างเงี้ยน้ำไหลแรงประมาณอย่างเงี้ยทำให้มันไหลน้อยลงเพื่ออะไรเพื่อรอน้ำมาเติมทัน นะนี่คือข้อดีของปั๊มโซลาร์เซลล์ซึ่งปั๊ม AC ทำไม่ได้เนาะแล้วสมมุติเราพลาดพลั้งไป เราปล่อยให้มันขาด ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไหม้ นะเพราะว่าพอขาดในระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยมัน ระบบของ control มันจะทำให้ตัดเลยตัดไม่จ่ายกระแสไฟเข้าไปคือปั๊มไม่ต้องทำงานแล้วมันจะตัดอัตโนมัติ แล้วก็รอน้ำมาพอน้ำมาเติมแล้วเนี่ยมันจะกลับเข้ามาทำงานเองแต่ทิ้งช่วงประมาณ5 นาทีคร่าวๆเนาะแต่อาการอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้มันเป็นซ้ำซากนึกไหม เราก็ควรจะมาแก้ไขก็แก้ไขด้วย2วิธีอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือหย่อนท่อลงไปถ้ามีช่องว่างให้หย่อนแต่ถ้าเกิดไม่มีหย่อนไม่ได้แล้วเนี่ยมันถึงก้นหลุมแล้วเนี่ยถึงก้นบ่อแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีลดรอบของปั๊มเอาเนาะมันก็มีอยู่2วิธีด้วยกัน ครับขณะนี้ใช้โซล่าเซลล์อยู่นะครับนี่ถ้า ในช่วงเวลากลางวันนะครับเราใช้โซล่าเซลล์ไปนะครับพอถึงเย็นปั๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปปิดนะครับ มันก็สามารถใช้ไปได้เรื่อยๆเย็นมาวนต่ำแดดน้อยวนต่ำมันจะหยุดไปเองนะครับเช้ามาพอเช้ามาปุ๊บมีแดดมันก็จะเริ่มทำงาน มีแดดปุ๊บก็เริ่มทำงานน้ำไหลนะครับพอถึงแดดเข้มมากแรงมากวนสูงน้ำก็จะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ กรณีกลางคืนถ้าเราต้องการที่จะใช้ไฟฟ้านะครับวิธีการก็คือนะครับก็ปิดที่ตัว กล่อง control ก่อนนะครับปิดตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับตอนเนี้ยมันไม่มีทั้งไฟโซล่าเซลล์เข้าแล้วไม่มีทั้งไฟ AC เข้าเนาะเราทิ้งให้จอมืดก่อนคือไม่มีไฟตกค้างก่อนนะครับ นะเสร็จแล้วจึงมาเปิดเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ DC ลงแล้วเบรกเกอร์ AC ขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็บิดมาทางด้านขวามือนะครับ ประเด็นก็คือหมายความว่าเวลาเราจะเปลี่ยนระบบไฟเนี่ยเราควรจะให้หน้าจอมันไม่มีไฟก่อน จะเปลี่ยนทันทีทันใดไม่ได้มันจะมีไฟค้างอยู่ที่ในระบบนะครับ โดยปกติแล้วไฟ AC เนี่ยรอบมันจะนิ่งนะรอบมันจะนิ่ง ครับ นะมันจะแรงกว่าเห็นไหมมันจะแรงกว่า นะเห็นพุ่งเลยเห็นไหมครับ ครับ พอดีเราเทียบกับ DC ไม่ได้เพราะว่าวันนี้ DC ไฟมันแดดไม่มีไงฟ้ามันปิด นะจะเห็นว่าแรงเลย
มันก็มีท่อ